เฮาหลายคนก็ได้ว่าว่าข้อยนั้นมันบ่ดี I'm so sorry ข้อยบ่เคยได้จำยอมรับเมื่อก่อนคนนั้นเป็นคนบ่ดี ติดนั่นติดนี่จนไปโรงเรียนบ่ทันถ้าอยากจะกินก็ลินเอาถ้าอยากจะเมาก็ลินเลยนั่งซิวข้าง